วากาวากาเฮ ดูแล้ว <laughs>
เฮ้ยดูมันต่างกันไปอ่ะ
น่าเกลียดอะเกมมันเหี้ยอยู่นะ
เนี่ย
เสียงมันดังนะแตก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 
อีดอก
โอ้โหรถ
อีดอก อีดอกน่ารักอะ
เดิน
เออตายห่ากันทั้งหมด
อีนั่นมันจะหนี
อีเด็กนั้น
ตายห่าไปซะแต่ แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยให้เกลยิงลุยเกลยิงมันได้หมด พวกเราแบบเป็นริ้วล้อ
ได้ได้
ลุย สวัสดีครับผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยคอมเมนต์มาเถอะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกันก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ อุ้ยต้อง login อย่างนั้นหรอ อุ้ย เพศอะไรดีอะเพศชายชื่อร้องอะไรดีอะ ดุน สวัสดิ์ <laughs> ได้เฉยเลย ข้ามไปเลย นี่เล่นเก่ง ที่ตัวละครมันปั่นดีนะทุกคน เฮ้ยทำไมชุดมันเลิศขนาดนั้นนะ
เปิดกาชาได้ไง
เป็นสายชุดน้องเหรอ นี่ท่ากูก็มีจ้านี่เอาสิ
Sausage Man น้องก็คือเหมือนเกมอารมณ์โดดร่มที่เราเคยเล่นนั่นแหละแต่ว่าน้องอ่ะเป็นไส้กรอกแค่นั้นเองอ้าวมี cutscene ในเกมนี้มันก็มีอะไรหลายแบบตัวหลายๆแบบเช่นอีเนี้ยคือมังกรเราสามารถขี่มังกรแล้วก็ยิงแล้วคือมังกรมันเหรอ แดกเห็ดแล้วเป็นตัวม่วงอ่ะ เฮ้ย
อะไรฮะ อุ้ยแต่มีเยอะนะมีขี่นู่นขี่นี่ด้วย
มันมีขี่ UFO ขี่มังกรขี่หุ่นยนต์อย่างนี้แล้วทำไมความสามารถไม่เหมือนกันก็คือไม่ใช่เกมและไอ้พวกนี้ก็คืออะไรไส้กรอกนะ
มันจะมีของเล่นเก เก๋เนาะ
แต่งงตรงที่ว่ามันใช้เกมเป็นไส้กรอกใช่ป่ะแต่มันไม่ใช้ตัวพิเศษอะน่าจะเป็นแบบตัวอะไรที่มันเกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตหน่อยมึงเข้าใจป่ะ
ความเก๋
คือฉีก
อ๋อ
คือพวกผักอะไร
เลย
พวกแบบ
เงี้ยเหรอ
ฉีกเลยมีมังกรนะไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยทำไมไส้กรอกตัวนี้มันเท่จังอะ
แบบผักผักซีเงี้ยเหรอ
นี่ไส้กรอกต่อยมังกรนี่ดอก โอ้โห คือเมื่อกี้จะแค่เปิดอะไร เปิดกาชาไอสัตว์เอามี cutscene ให้กูดู
ไส้กรอกเปลี่ยนสีได้ด้วยนะมีไส้กรอกดำด้วย
อุ้ยไส้กรอกอุ้ย จะต้องเป็นของคองโกแน่ๆตรงนี้
แต่เรากินไส้กรอกขาวค่ะ
ไส้กรอก
เราชอบ
อุ้ยดูดิ baby dragon ล่ะ อ้าวกลายเป็น baby dragon เฉยนี่คือ skin เหรออุ้ย skin มันสวยนะ อ๋อมันคือการเปิดพานเนาะ
สตาร์
แหม
อืมใช่ใช่ก็ part อันแรกเลยอะมันแจกกล่องอันนั้นเลยอะแพทอัน
<laughs> มึงดูท่าเต้นดูท่าเต้นดึง ท่าเต้นมันปั่นมากทุกคน ลุย อุ้ยชอบอีกนี่จังเลยดูดิ ดึงดึงวากาวากาเฮ <laughs> ดูท่าเต้นเขาดีมาเรีย
ส่วนตรงป้ายเนี่ยมันจะแสดงว่าใครมีแฟชั่นเยอะมันก็จะขึ้นตรงนี้
จริงเหรอเฮ้ยดูดิเขาเต้นดูเขาเต้นส่วนบนพร้อมกันอ่ะอีดอกเกมมันโคตรตลกเลยอ่ะดูดิเออถ้าเต้น
ก็มันไม่ได้ผมมาให้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
คนที่ได้ skin เยอะเธอ มี skin เยอะนี่คือเยอะแล้วเหรอ
แต่งตัวเหมือนเหมียนกันเลยเนาะอุบาทอ่ะ
เอออุ้ย
อุบาทเหมียนกันเลย
ถ้าตาแรกได้ที่หนึ่งทำไงอ่ะเฮ้ย
ก็ต้องได้อยู่แล้วป้าเกมแบบเนี้ย
ก็คือตาแรกเลยนะเนี่ย นี่คือแต่งตัวสีชมพูมานะเพราะว่าหาชุดไส้กรอกไม่ได้ครับทุกคนตอนแรกจะเอา Snap Camera มาใส่เป็นไส้กรอก
นี่ sausage man ที่ดีที่สุดว่ะเอ้ยทำไมของเรามันเป็นดีที่สุดวะ
แต่นี่คือเป็นไส้กรอกที่สุดแล้วไอสัตว์ใส่ชุดชมพูไปเลย เรามีแต่ความเก่งกาจ
อ้าวเดี๋ยวกระโดดไงอ๋อควายเอ้ย
ดูแล้ว <laughs>
เฮ้ยดูสิมันต่างกันไปอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะ
นี่
เลี้ยวเมืองดิ
ลงนี่ก่อนก็ได้อะ
นี่
เออดีไง
สวยสวยงาม
เกาะกันมา ตลกเนาะไม่เคยเห็นเกมแบบนี้เลยอะ
เกมมันเหี้ยอยู่นะ เฮ้ย
ได้ปืนแล้วจ้าหมากูพร้อมยิงละ
กูยังไม่พร้อมฮะฮะดูทาวิ่งกันอะ
เพชรเห็นเพชรยิงนะคะ
มี อุ้ยมีอูซี่เหรอ อุ้ยมันกระโดด
เก็บของเลย
กระโดดอะพี่
อย่างงี้นะ มันกระโดดแล้วมันหมุนตัวด้วยอ่ะ
ยิงใครอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ตกใจ แล้วเกลมันมา กู
งง
ดูพี่บอส
ยิง
ยิง
ไม่
ยิงบ้า
กันเอง
หยุดเลยอะ
ยางอ่ะ รอปะ
ดูท่าวิ่งมาโคตรปั่นเลยแต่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 
แล้วพี่บอสดูตัวน้องดิมันมีอะไรอยู่บนหัวน้องก็ดูสีม่วงเห็นปะ
เอออะไรอ่ะเธอจุดไฟเหรอ
มันคือ skill
skill ไง
อีดอกมีอยู่บนไส้กรอก
skill นินจาแน่เลยถ้ามีคุก
ใช่แหละ นี่ไงนี่ไงแปลงร่างเป็นนินจาเห็นปะ
อุ้ยเฮ้ย
แยกร่างแยกร่างแยกร่างไป
เฮ้ยแยกร่างได้อุ้ยแล้ว
ไงสวยอะ
เหมือนตัวใน Apex อะที่เวลากดแล้วมันชื่อว่าอะไรนะที่มันกดแล้วมันจะมีร่างปลอมวิ่งออกมา
ดีมิลาดไง กระสุนใครวะเนี่ย
ทำไมไส้กรอกเกลียวดำจังเลยอ่ะปกติไส้กรอกเกลียวดำปะคะ
ว้าย ว้าย
ต้องถามอุ้ม
ว้าย
ว้า
พูดได้เหรอคะ
ย ไม่รู้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นปิดไฟ
แล้วถาม เอองงมาก
<laughs> เฮ้ยคน
เหรอ ว้ายพี่บอสระวังนะ
เฮ้ยนี่ไงมีคน
ยิงแม่งเลยไปไหนล่ะ
ไหนคนอยู่ไหนคะปะสอ
มันยิงเองเหรอมันยิงเองเหรอ
ปะสอระวัง
สังหารไปหนึ่งอ่ะ
อุ้ยอะไร
เฮ้ยใครเดินอ่ะ
กระสุนพลังงาน
มีคนมีคน มี คนมีคน
เนี่ยอ้า
ไหนวะอ้าวไปไหนแล้ววะ ออกไปนู่นละ
ตายซะอีดอก
ยิงแม่งเลยจะไปไหนน็อกดาวน์เหรอ อุ้มเด็กนี่นี่กูปาเด็กทิ้งแม่งโดยดอก
อุ้ยนี่ไงนี่ไงข้างบนปะ
สีขาว สีขาวมีคนมาถ้าเป็นวงขาวๆแปลว่ามีคนเดิน
นี่ ใช่ใช่มา เขาอยู่กับฉัน
อยู่ไหนวะ อ้าวเชี่ย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในนี้
ออกมาแล้วนี่
ไปไหนแล้ววะ
ตายแล้ว
อีเกลยิงแม่นมากเลยอ่ะ
น็อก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 
กด reload ไงอ่ะ
กดตัว R <laughs> รูปแม็กปืนอะที่มันเป็น
งง กดไงอ่ะ
magazine แล้วมีลูกศรย้อนอะ
อ๋อสีแดงๆตรงนี้
น็อก
มีอีก ฮะ ตาย
เอ้ยเอาเรื่องอะเอาเรื่องครับ I love เลยสไนเลเซอร์ตัว
เออ
กระสุนเลเซอร์ให้ด้วยดิ
สวย
อยู่กับเขามาข้างล่างนี้
ข้างหลังข้างหลัง
กระสุนกูหมดไวมากเลยเป็นไรอะ ไปไหนไอ้เด็กเวียน
ตายซะอีดอก
ไปไหนแล้วล่ะคนนะไม่มีแล้วหรอ
นี่
หมด
โอ้ยนี่มัน ปาร์ตี้ฮัลโหล
ไปไหนดีคะโรย
ดูวงอ่ะต้องดูวงอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีกระเป๋าที่ดีกว่านี้แล้วหรอ
ไม่เห็นมีวงเลย
ต้องซูม map ออก
อ๋อ
กดที่ map แล้วซูม map ออกอ่ะ
อีดอกเมื่อกี้ไปเผลอซูมเข้า ฮ่อมาเรีย
โอ้
เต้นดีมาเรียเต้นมีเป้า
เอาดิ
นี่ไง
ไม่เสียงอ่ะน่ารักอ่ะจู้จู้ หมดแต่เต้นตายห่า เฮ้ยนั่นคน
วงบีบแล้วนี่ไง เราอยู่ในวงอยู่แล้ว
วายฆ่ากูเหรอ โง่
มีอีก
เด้อ
มีคนยิงมา
ข้างบน ไม่ใช่ข้างบนตรงนี้ครับ
ข้างหลังต่างหาก ตายซะ
ตกคนนะเก๋ๆเนาะ
มาขึ้นรถมาเด็กๆ
นี้ขาด
อุ้ย
เนี่ยวะ
นั่งเลย อ่ะ
เฮ้ยมีหมูตรงเนี้ยมีหมูตรงนี้เห็นปะ
ขี่ได้จะลองขี่ปะล่ะ
ลองขี่หมูดีกว่าอ่ะจอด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 อ่ะพี่บอสขี่ดิ
ไม่เสียง อ่ะ
อ่ะเอายังไง
อ้าว
ให้น้องขี่เหรอ
เออเธอขี่ไปเลยไปลุย ไม่มีเสียงเนี่ย
เสียงมันดังนะแตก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 
อีดอก
โอ้โหรถ
อีดอก อีดอกน่ารักอ่ะนู่นนะใช่ปะม่วง
กระเด็น
โอ้โหทำไมมันขับยากจังวะหมูเฮียเนี่ย
หมูสไลด์หมูสไลด์
มาขี่หุ่นยนต์มารับแล้ว
อุ้ยตกใจ
เหมือนกันเลยอะพี่บอสคือยิงเหมือนกูเลยตะกี้เนี่ย
คือยิงแล้วเมื่อกี้ไม่โดน
นี่แปลงร่างได้ด้วยเป็นรถ
เออ
<laughs> พี่บอสเอาหุ่นไปขี่อ่ะ
ไปไหนดีอะ
มีคนยิง
ด้านไหนครับ
มีคนยิง
คนมามีคนมา โอ้คนเยอะเลยยิงก่อนวะ
นี่เป็นนินจายักษ์ละ เออตายห่ากันทั้งหมด
อีนั้นมันจะหนี
อีเด็กนั่น
ตายห่าไปซะ มีคนยิงอีก
โอ้โหคนเยอะจังวะ
ตรงไหนอะ
นี่ไงมันเดินวาร์ปมากเลยไอ้เฮียเนี่ย กูว่าน่าจะแหลก
เน็ตมัน
หมดแล้วปะ
ปิงแน่เลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ปิ้ว อุ้ยหุ่นยนต์กระโดดได้ด้วยดูดึง
เข้าวงได้แล้วนะวงจะบีบแล้วนะ
อุ้ย
ไปเขาวง
อุ้ยคนยิง ฮะ เอาดิ
พวกของโง่มากเดี๋ยวไปละ ไหนคะ
ตายไปแล้ว
มีคนวะ เป็นแค่คนหรือเปล่า
เหลือกี่ตัวเหลือ2คนอยู่ไหนเฮ้ยไหน เฮ้ย
ควายยิงกูเหรอ
ตายแล้วเหรอ
โง่ยิงก็ไม่โดนควาย
อ้าวเหลือคนเดียว เฮ้ยจะได้ที่หนึ่งแต่ตาแรกครับน้องๆ
ลืมกูจังเลย ง่ายจังเลยเอาเกมนะ คนเหรอบอทหรือเปล่า ตามมาเลยเหลือคนเดียวใช่ไหม ยิงมันเลยเออ ทีหนึ่งค่ะ
ราชาไส้กรอกเทพสุดในสนามรบโอ้โห
ยาวมากอีดอก
ให้เกียรติด้วยนะจ๊ะตัวละครชื่อดุนสวรรค์ นี่ดุนสวรรค์ AFK ด้วย
เอ้ยเก็บยิง21ตัวน้องยิงไป14ว่ะ
เฮ้ย อ้าวทำไมฉันฆ่าไป
พี่บอลยิงไป 5อีกคนนั้นนะไม่ค่อยอะไรนะมันฆ่าเยอะกว่าบอลดีกว่า
อุ้ยแรงมากที่ดอกว่าไง
อยู่ตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอในนั้นอ่ะ
เพื่อ ปืนมันใหญ่มากเกล
ตาย
เออ
ท่าอะไรวะเนี่ย cheer
มันได้ทองไปได้ไปด้วยน่ะ
up อีดอก มันจะปลุกเพื่อนที่ล้มคือมันจะ cheer up เว้ย เดี๋ยวสู้
นี่ไงได้ skill ใช้แล้วลองใช้ดูไหม
นี่มาวงฮิว
พลัง วิกระเทยมากอีดอก มีเสียงเพลงด้วยอะ
วงฮิววง
ต้องเต้นไปด้วยอย่างเงี้ยต้องเต้นไปด้วยเฮ้ยข้างหลัง
เมืองบนจะมีคน
มาเดียว
อยู่ในวงมาทำอะไรกู ก็ยิงมาเลยสิคะรออะไร
น็อก เฮ้ยเจอของแท้ว่ะพี่บอสนี่ เดินไปดู
อุ้ย
งง
เราใช้ทำอะไรอ่ะ
มันจะเดิน
มันยิงอะไรอ่ะ
ไป
ไม่มันเร็วกว่าเดินธรรมดา
แต่
เรา airdrop
เฮ้ยเลิศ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  ดึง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 เออว่ะเลิศอ่ะอุ้ยเลิศมาก มาเด้ อุ้ยน่ารัก แล้วมังกรมันนั่งอยู่เฉยๆอ่ะไหนลองนั่งมันลองวันวางทำไมมังกรหน้ามัน
อยากลองขี่
อุ้ย
โง่จังอะ
こんにちは。
สลามสลาม หนุ่มเสร็จ
เผาทุ่มไฟ
อุ้ย ตกใจแต่
อืม
เราไม่ต้องทำอะไรเลยให้เกลียวยิงลุยเกลียวยิงมันได้หมด พวกเราแบบเป็นริ้วล้อ
ได้ได้
ลุย อีดอกโกงมาก
เฮ้ยเป็นคนยิงเป็นคนยิงเป็นคนยิง
ไหนนะครับใครยิงครับมาครับมาเด้อีดอก
ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน
ไม่เห็นวงอะไรเลย
นี่ไงเห็นเปล่าวิ่งขึ้นเขาไปอะ
นั่นไงนั่นนั่นนั่น
ตายซะ
ยิงไอ้
นี่ไงอุ้ยเฮียโดนยิงโดนตัวเอง
ข้างหลังข้างหลัง
นี่ไงข้างหน้าเราเห็นเปล่า
มันยิงไม่โดนมันยิงโดนตัวเอง
กูยิงโดนกูยิงโดน พ่นไฟ
ไอ้จ้า
กูพ่นไม่โดนหรอกกู
อยู่ไหนคะกูมาแล้วครับ
เอาไปกัดได้ปะ ขอกู
ไปไหน
ชนะอยู่บนมังกร
เออ
นี่เจอกูค่ะ
Sausage Man นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกนะเป็นเกมที่แบบกูว่ามันปั่นประสาทว่าเป็นเกมที่แบบผ่อนคลายเล่นฟรีเนาะเป็นเกมแนว Survivor แบบ Survivor นะครับโดดร่มที่เรารู้จักกันดีอันนี้มันเป็นแบบมีอะไรที่หลากหลายว่าจะขี่มังกรขี่ UFO นะครับแล้วก็มี skill ที่ heal ได้หรือว่า skill นินจาในการแยกร่างด้วยนะครับก็มีความตลกโปกฮาสำหรับเกมนี้นะครับมันก็เป็นเกมมือถือซึ่งอย่างที่รู้การเกมมือถือมันก็สามารถเติมเงินได้ใช่ไหมล่ะซึ่งเราแนะนำเนาะสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินลองไปเติมของ Razer Gold ดูนะครับซึ่งตอนนี้ครับเขามีโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะครับเติม Sausage Man นะครับด้วย Razer Gold Wallet นะครับผู้ที่มียอดนะครับสูงสุดจะได้รับ Razer Hammerhead 2 Wireless Earbud นะครับก็เป็นหูฟังนั่นเองมีความเก๋แล้วก็ Razer Arctec Pro จำนวน 1 รางวัลด้วยพร้อมลุ้นรับโบนัส Razer Gold 20 USD อีก 5 รางวัลนะครับอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆถ้าสนใจรายละเอียดนะครับก็อย่าลืมนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับใครที่อยากจะหาเกมปั่นๆนะลองเกมนี้ดูนะ Sausage Man บ๊ายบายจ้า จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ